สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำเดือนกรกฎาคมของเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ ก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ มีสองแบบให้เลือกนะคะ แบบคอคุย สามสิบ นาที แล้วก็เป็นแบบอัดคลิปตอบคำถามให้นะคะ ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ โอเคจ้าเอ่อวันที่เดือนเกิดดูได้จากช่อง description box หรือว่าปกคลิปก็ได้นะคะ ขอดูเรื่องราวทั่วไปชาวมังกรเลยค่ะ Five of Wands นะคะ Knight of Wands นะคะ Ten of Swords Hierophant Seven of Wands นะคะ Judgment Queen of เอ่อ King of Cups นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Six of Swords นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Page of Swords นะคะ ชาวมังกร เอ่อ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ พื้นเจ้าชะตานะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างหัวร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับ เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่เป็นอุปสรรคของคุณก็คือความมีไฟในเรื่องของหน้าที่การงานนี่แหละ อาจจะทำให้ไปขัดขาหรือว่าไป ไม่โดนใจคนอื่นก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คาดหวัง คือไพ่สิบดาบนะ ไม่รู้ว่าตัวคุณเองเจ็บปวดอะไรหรือว่าโดนหักหลังอะไรมาหรือเปล่า แล้วคุณคาดหวังอยากจะจบ อยากจะ move on อยากจะแบบเจ็บสุดๆ แล้วหยุดนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่สี่คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้เกียรติคุณแล้วก็รับฟังปัญหามีแต่ความสบายใจให้กันและกัน ค่อนข้างเข้าใจ เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจเรื่องราวต่างๆนะคะ ใบที่ห้าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ชาวมังกรคือต่อสู้ฝ่าฟันอะไรมาเยอะแยะนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงาน อุปสรรคที่ว่าเยอะคุณทำได้ คุณฝ่าฟันมันมาได้นะคะ ก็เลยค่อนข้างภูมิใจกับตัวเองเนาะ ใบที่หกค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เดี๋ยวจะมีข่าวดีที่รอคอยเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่รอคอยมานานแสนนานนะคะ สิ่งที่ไปร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ท่านรับรู้นะคะ ใบที่เจ็ดค่ะ บุคลิกภาพเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างวางตัวดีมากๆเลย เป็นที่รัก เป็นที่ชื่นชมของใครหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะนะคะ ใบที่แปด คนรอบข้าง support อะไรบ้าง เป็นเรื่องราวของการ ช่องทางในการหาเงินนะคะ เขาอาจจะช่วย support สนับสนุนโฆษณาอะไรให้คุณมีรายได้เสริมเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ใบที่เก้า สิ่งที่ซ่อนในใจชาวมังกรเดือนนี้ คุณอยากย้ายอยากเปลี่ยนอยาก move on จากอะไรบางอย่างจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของปัญหาหรือว่าความเจ็บปวดหัวใจนะคะ บางคนอาจจะมองในเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน การย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ภาพรวมโดยสรุปเดือนนี้นะคะ ระวังเรื่องความดื้อความอีโก้สูงของตัวเองนิดนึงนะคะ บางคนเป็นเด็กในที่ทำงานหรือว่าในสังคม คุณต้องวางตัวให้เป็นเด็กนะคะ ถึง ถึงจะอยู่รอดอยู่เป็นนะคะ เออ อย่าไปดื้อ อย่าไปขวางอะไรมากมายนะคะ ประมาณนี้ สิ่งที่ไพ่อยากเตือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินชาวมังกรกันค่ะ ขอดูการงานการเงินชาวราศีมังกรนะคะ ในอดีตถึงปัจจุบัน ห้า ใบ แล้วก็ในอนาคตเดือนกรกฎาคมอีก ห้า ใบนะคะ อดีตถึงปัจจุบัน Emperor โอ้ มาสองใบเลย Hermit มาคู่กับ The Star นะคะ เก้าไม้ The Lovers ในเดือนกรกฎาคมล่ะ Hierophant Page of Pentacles นะคะ Nine of Swords นะคะ Judgment แล้วก็ใบสุดท้าย Six of Six of Swords นะคะ โอเค น่าจะเป็นเรื่องราวของการงานนะคะ ที่พูดถึง Judgment เมื่อกี้ แล้วก็ Six of Swords นะคะ ในอดีตนะคะ ชาวมังกรนะคะ มีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติ บางคนมีคู่ค้าเป็นต่างชาตินะคะ ต่างแดนต่างถิ่น พูดภาษาที่สามได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความมั่นคงในหน้าที่การงานพอสมควรนะคะ แต่ว่าในอดีตเหมือนตัวคุณเองทำงาน คือทำงานก็เหมือนทำงานคนเดียวอะค่อนข้างโดดเดี่ยว introvert แยกตัวไม่อยากสูงสิงกับใคร ไม่อยากสูงสิงกับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนคงแก่เรียนนะคะ ชอบแสวงหาความรู้มากมายในเรื่องของหน้าที่การงานพัฒนางาน คุณเองก็เลยโดดเด่นนะ ด้วยความที่มีความพยายาม แล้วก็เป็นคนมีความรู้อะไรต่างๆ เลยทำให้คุณดูโดดเด่นได้รับการยอมรับในสายงานนะคะ แล้วทีนี้ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันตัวคุณเองมีความกดดันอะไรบางอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่ว่าเหมือนจะมีคนรักที่คอยช่วยคุณอยู่ อาจจะคอยรับฟังก็ได้ ชี้แนะ แก้ปัญหาหรือว่าให้คำแนะนำต่างๆก็ได้ในมุมของหน้าที่การงานนะคะ ทีนี้ในอนาคตเดือนกรกฎาคมใบแรกได้ไพ่ไฮโรแฟนต์ คุณจะมีเสน่ห์มากๆเลย อาจจะมีคนที่เพศตรงข้ามนะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของหน้าที่การงานคุณ แต่การเงินคุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ คุณอยากหาเงินให้ได้เยอะๆ บูชาเงิน แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือ ยังไม่ได้เท่าที่ต้องการเลย <laughs> ยังคงแบบว่ามีความต้องการ มีความอยากได้ แต่ว่าสิ่งที่หามาได้ยังยังน้อยนะคะ เออ แล้วก็ระวังเรื่องราวปัญหาที่มาจากคนรอบข้างนะคะ ปัญหาต่างๆมันไม่ได้มาจากคุณ แต่ว่าตัวคุณเองต้องเก็บมาคิดมาก เครียดมาก ระวังการนอนไม่หลับ ตื่นกลางดึกไมเกรนนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆที่รอคอยจะสำเร็จสมหวังนะคะ Judgment นะคะ ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงการย้ายงานนะคะ คนที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายถิ่น เอ่อ อะไรแบบนี้ ย้ายแผนกอะไรอย่างเงี้ย ได้สำเร็จ ในเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรเยอะๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์กันค่ะ โอเค เรามาดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี มังกรนะคะ ในเดือนนี้ เอาเป็นอดีตถึงปัจจุบันก่อนนะคะ ห้าใบ แล้วก็ในเดือนกรกฎาคม ห้าใบนะคะ ขอดูอดีตถึงปัจจุบันของชาวมังกรค่ะ สองถ้วย สิบไม้ สามเหรียญ อ่ะไม่ใช่ห้าเหรียญนะคะ Five of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะ ขอดูในเดือนกรกฎาคมค่ะ Queen of Cups King of Pentacles Eight of Pentacles Page of Cups แล้วก็ ใบสุดท้าย Five of Wands นะคะ โอเค ชาวมังกรนะคะ เอ่อ ในอดีตนะคะ คุณมีคนที่จริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์เนาะ อาจจะมีการตกลง คนนี้เป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาจะทำงานหนักมากๆเลยในอดีต จนบางครั้งก็ไม่มีเวลาให้คุณนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะหาเงินนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อการเงินด้วยในอดีตนะคะ ก็เลยพยายาม หาเงินให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย จนบางครั้งก็บ้างานคลั่งงานจนไม่มีเวลาให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้ในปัจจุบันนะคะ ในปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นหรือยังเนาะ ได้ห้าดาบคู่กับเก้าดาบนะคะ ระวังในเรื่องราวของอารมณ์การทะเลาะ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่มาจากคนอื่น ไม่ได้มาจากคุณสองคนนะคะ อาจจะทำให้คุณต้องแบบว่าทะเลาะกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าในเดือนกรกฎาคม อันนี้น่าจะผ่านไปแล้วแหละ <laughs> เพราะว่าในเดือนกรกฎาคมอยู่แถวนี้นะคะ ก็คือค่อนข้างกลับมาดี กลับมาแฮปปี้นะคะ กลับมาเป็น กลับมาได้รับความรัก ความเอาใจใส่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็ตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่ายังไงก็เลือกคุณนะคะ เขาถือเหรียญไว้ไม่ปล่อยเลยนะคะ ค่อนข้างหนักแน่นกับคนนี้นะคะ มีการพยายามหาเงินจากหลายแหล่งหลายแหล่งเพื่อเอามา support เป็นเงินคู่นะคะ คุณอาจจะกำลังหาเงินเพื่อแบบสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ อันนี้นะคะ น่าจะอายุต่างกันเนาะ คนรักอายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ บางคนแบบว่าเออกินเด็กอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเขาเองค่อนข้างทำตัวน่ารักกับคุณในเดือนนี้ แต่ว่าท้ายๆเดือนเนี่ยระวังนิดนึงนะคะ ท้ายๆเดือนอาจจะมีเรื่องราวของอารมณ์ร้อนเข้ามานิดนึงเนาะ แต่ว่าน่าจะไม่หนักมากนะคะ เพราะว่ามันดีมาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวมังกรเยอะๆเลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูความคำแนะนำกันนะคะ เรามาดูไพ่ทำดีสมหวังนะคะ ให้คำแนะนำกับชาวมังกรนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าต้องระวังอะไรนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอสามใบพอ ขอสามใบค่ะ ขอสามใบให้กับชาวมังกรนะคะ ต้องระวังปัญหาจากคนอื่นจริงๆด้วยนะคะเนี่ย เอ่อ ความรักไม่ต้องห่วงค่ะ จับมือกันจนแก่เฒ่าแน่นอนคนนี้ เจอแล้วคู่แท้นะคะ ส่วนจะมีคนอื่นเอาปัญหาเอาความหนักใจเอาความเครียดมาให้คุณนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องทำงานหรือว่าเดินเส้นทางอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเสี่ยง ดังนั้นก็ระวังตัวเองนิดนึงนะคะ ชาวมังกรนะ ไพ่สองทางสว่างใจอยากบอกชาวมังกรว่า หวังอนาคตได้แต่อย่าคาดหวังนะคะ สุดท้ายคนที่เจ็บปวดคือตัวเรานะคะ หวังได้แต่อย่าแบบ เอ่อ คิดว่ามันจะได้เสมอไปอ่ะ นึกออกปะนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวมังกรนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ดิ่งให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ